สวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อลูกอีสานนะครับตอนนี้เราจะพาอาจารย์ป้อมไปดูเลข ใบถุงเงินถุงทองอีกนะครับเป็นงวด งวดนี้งวดที่แล้วก็ให้นะ นะ สี่เจ็ดสี่หกสี่เก้าโอ้ยพลาดสี่หกไปหน่อยเนาะงวดนี้ไปดูใหม่ครับไปดูงวดนี้ไปดูใหม่ไปดูใหม่ ไปอาจารย์ป้อมไปดูเอ่อเลขถุงเงินดีกว่าเนาะ ทำไมมันเหี่ยวจังนาย เหี่ยวจังอาจารย์ ไม่เราไม่ได้รดน้ำป่ะ ดึงออกมาดึงออกมาหน่อยนี้โอ้ยดอกเหี่ยวไปแล้วใบหนึ่ง นั่นแหละ อ้าวมา ส่องเลข ถุงเงินอีกครั้ง ส่องนี้มีตัวไหน มีไหม งวดที่แล้วก็เฉียวนะครับมีสี่ด้วยสี่เก้าสอง อ่าเก้ากับหกเป็นเลขเดียวกันไม่ได้เนาะ มีไหมอาจารย์ เล็งหน่อยเล็งหน่อยเล็งหน่อย อ่ะนะครับใครที่ ยังไม่เคยเห็น หลักกิโลนำโชคหรือหลักกิโลเฮียนที่สุรินทร์ฮะไม่มีอุ้ยงวดนี้ไม่ได้นะครับงวดนี้ไม่ได้ งวดนี้ไม่มี ไม่มีจริงบ่ ไม่มีนะครับงวดนี้ไม่มีจะต้นถุงเงินไม่มีนะครับเด้อ ไม่มีต้นถุงเงิน ไม่มีนะครับเอ๊ะเนาะเดี๋ยวเราไปส่องดูทีหลังกันแหละอาจารย์ป้อมบอกไม่มีแล้วถุงถุงเงินนี่ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองร้อยหกสิบสองท่านเนาะวันนี้เราอยู่ที่หลักกิโลนำโชคเนาะ เราจะอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูจนจะมีอาจารย์ท่านไหนมาลงมั่งในวันนี้เนาะ เมื่อคืนมีอ่ามีมาลงท่านหนึ่งตอนสามทุ่มเนาะโอ้เรากลับไปพักผ่อนก่อน เด็ก เอาแล้วเจอแล้วจากต้นกวักเงินกวักทองหรือเปล่าเขาเรียกต้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขียนชื่ออยู่นะ ต้น ปรี เอ่อต้นไหนเนาะงานนี้เนาะ อาจารย์ป้อมเห็นเลขอะไรเอามาใกล้ๆหน่อย อาจารย์ยกมาดูหน่อยดิเลขอะไรเนาะงานนี้ เรารุ่นเลขกับต้น <laughs> เลขต้นอะไรเนี่ย ต้น ปียาอะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูให้ ต้นอะไรอาจารย์เอามาเอามาดูเอามาดูเอามาดูข้างนอก ยกมา ไหนเลขอะไร ต้นเลขตรงไหนเนาะงานนี้เนาะเห็นตรงไหนเนาะนี่ เห็นตรงไหน เห็นตรงไหนอาจารย์เอ้าเห็นอาจารย์ ป้อมเห็นเลขตัวไหน เห็นตรงไหน เห็นครับกล้องไม่ เรายังมือใหม่อยู่ยังใช้สามกล้องไม่ได้ยังไม่เป็นใช้เป็นแต่สองกล้องเอาขึ้นแล้วครับเลขขึ้นแล้ว อืมเอาเดี๋ยวเราจะให้ดูทีละกล้องด้วยจะได้ชัดๆไหน อาจารย์ป้อมชี้แล้วนะครับชี้แล้วเลข นะ ต้นกวักมรกต อ๋อนั่นใช่ไหม ต้น ปียา ปีชาวลี ปีชาวอ๋อไม่ใช่ชื่อเขาเว้ย ต้นอะไรเนาะกวักมรกตบ่ เอาสองไม้สองไม้เลขอะไร ชัดไหม เลขอะไร หืม เดี๋ยวให้ดูทีละคนนะครับด้วย เอาส่องดูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดูทางนี้หน่อยดูทางนี้หน่อยเป็นเลขอะไร เอาละครับเราเห็นเลขแล้วนะครับเราเห็นเลขตรงปลายสีเหลืองๆเห็นไหมครับ ปลายสีเหลืองๆเนี่ย ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สองนะครับขึ้นที่กวัก กวักมรกตบ่ พระชนีบอกกวักมรกตด้วยครับเด้อห้าศูนย์สอง ต้นอะไรเนาะด้านฟันมันหน่อยว่าเลขอะไร ด้านเห็นเป็นเลขอะไร ด้านเห็นเป็นเลขอะไร ฮะ ด้านป้อมเห็นเป็นเลขอะไรเนาะครับเนาะ แต่เราเห็นห้าสองสองนะครับเราเห็นเป็นห้าศูนย์สองอาจารย์ป้อมว่ามาสี่ สี่ตรงไหนชี้ด้วยเอาสี่ห้า สี่ห้า เอาละ หนึ่ง <laughs> สี่ห้าหนึ่งเอา อาจารย์ป้อมเห็นสี่ ห้าหนึ่งนะครับเด้ออาจารย์ป้อมเห็นเป็นสี่ห้าหนึ่งแต่เราเห็นเป็นห้า สองห้าศูนย์สอง ต้นอะไรเนาะเขาเรียกต้นอะไรนี่
บอกแม่หนูสิ
ต้น กวักมรกตนะ ปียาวานิชอันนี้ชื่อเขาปีชาวาวาทีนี่ นี่ชื่อเขา เอาต้นมาดูดิ ใครรู้จักต้นนี้มั้งไหมครับนี่ต้นกวักมรกตหรือเปล่า
มันมีสองอัน
เนี่ยมันเป็นชื่อเขาดิ
สองคนด้วยสาม
นิ้วทองไม่ใช่เออเอา
ไม่สามคนหรอก
ต้นนี้นะครับต้นไหนใบนี้ป่ะเนาะเอาดูอีกทีครับดูอีกทีเดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าเป็นอ่า ว่าเป็นเลขอะไรเด้อครับเด้อ ไปดูอีกทีดูอีกทีเป็นเลขอะไร อืมเดี๋ยวนะครับไลฟ์สดเดี๋ยวแป๊บนึงครับ <laughs> ยุ่งไปหมดละ เอาไปหมดละยุ่งหมดละ ยุ่งกันหมดละ น่าอืม อืม อืม ห้า โอ้ยเนาะแล้วแต่ตาเลยครับเด้อผมเป็นห้าศูนย์สองชัดๆอาจารย์ป้อมเห็นเป็นห้าสี่ศูนย์หรือห้าสี่แปดประมาณนี้แหละ เอาชัดๆอีกทีนะครับ เอา อืม อันนี้เป็นอ่า คลิป ที่ให้ดูใบกวักเงินนะครับไม่เกี่ยวกับอาจารย์ป้อมในความฝันนะครับอาจารย์ป้อมยังไม่ลงนะครับแล้วเป็นคลิปเป็นเลขให้กับ เอฟ ซี ที่ต้องการดูใบ ดอกไม้ที่ขึ้นกับที่อยู่กับต้นที่อยู่กับศาลของอาจารย์ป้อมเนาะเฮ้ยที่อยู่กับศาลตาจัน ว่าจะมีเลข ที่ศาล โผล่ขึ้นมาอีกบ้างไหมนะมีจริงๆครับมีโผล่ขึ้นมาที่ต้นกวักเงิน นะครับห้าศูนย์สองอาจารย์ป้อมเห็นเป็นเลข สี่ อาจารย์ป้อมเห็นเป็นสี่ ห้า สี่ห้าหนึ่ง ห้าอยู่ยังห้าก็ยังอยู่นั่นน่ะชี้แล้วครับ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง ไหนอาจารย์ยาเอาอาจารย์ยาเห็น เห็นกันเยอะจัง เห็นเลขอะไร
ที่ออกวันนั้นนี่สี่หกเห็นไหม
เอออ๋อสี่หก
นี่มาถ่ายให้เขาดูหน่อยที่นี่
โอ้ยสี่หกสี่หกที่ออกไปแล้วนี่
ไม่ใช่มันจะออกอีกบ่
เออ เห็นอะไรไหม
มาติดมือติดเอง
อืม สี่นี่ไงสี่เลขสี่โอ้โหสี่ชัดมากเลย สี่หกอือหือเนาะ
อยากเห็นเดือนไหม
เนี่ย อันนี้ใบอันนี้ใบอะไรเขาเรียกใบอะไร
ไปเจ
ด่างใบด่างใบภูด่างเนาะ
อะไร
สี่หก แต่เลขนี้ก็ชัดเลยครับเด้อ เลขนี้ก็ชัดแจ๋วเลยครับนี่ เลขนี้ก็ชัดแจ๋วนะครับนี่นี่ครับ นี่ เนี่ยมีมันมีคนมาเขียนเอาไว้นะหกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
เนี่ยหกสองหนึ่งแต่ว่าอาจจะเป็นคนเขียนเอาไว้เนาะ
หก
อาจจะไม่ใช่ อันนั้นจริงๆเนาะ
สองหนึ่งหนึ่ง
หกสองหนึ่งเอ้า ตอนนี้มีคุณหมอมานะครับเนาะ อ่ะจัน ยา ก็ให้เลขมาแล้วนะครับหลังจากที่หลายงวดแล้วไม่ให้มาเข้าพรรษาใช่ไหม
หนูก็มีเลขเหมือนกันนะลุง
เลขอะไร
เลขหนู
เราก็จะมีเลขตลอดแหละ
ตอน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 มันเขียนไว้ตามประวัติลบหมดแล้ว
เนี่ยลบทิ้งเลยเหรอ เอ๊ะทำไมต้นนี้ไม่มีเลขเนาะ ต้นนี้ทำไมไม่มีเลข ต้องหาเลขดูก่อนนะ ต้นถุงเงินไม่มีเลขได้ยังไงอาจารย์ป้อมบอกไม่มีเด้อเมื่อนี้ไม่มีครับ ไปโผล่ที่กวก อ่ามรกตเนาะ กวกมรกตแทน แล้ว
ลุงอันนี้หนูจับอันนี้แล้วมันสกปรกแล้วแล้วหนูก็เล่น
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมทำคลิปเป็นอ่ะ
เล่นอันนี้ก่อน นี่มันติดมือมักฝรั่ง ฝรั่งติดมือ มันไม่ได้ติดผมนะติดมือ ลูกออกมันเละแล้วมันติด
อ่ะ อ่ะไม่เห็นนะครับต้องมีขึ้นที่ต้นกวักเงิน เป็นเลขที่เราเห็นคือห้า ห้าศูนย์สองส่วนอาจารย์ป้อมเห็น
อันนี้
ห้าสี่หนึ่ง อ่ะแล้วแต่นะครับเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ อัปเดต หลักกิโลเฮียนให้ดูอีกครั้งเนาะ คุณหมอ หลักกิโลหลักกิโล ห้าหน่วยพิเศษห้าหน่วยพิเศษด้วยอ่ะ ศาลตาเซตาจันยายมี อ่ะวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะคึกคักเหมือนเดิม อ่ะ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ